โอเคครับ ทุกคนว่าวันนี้ผมมาแปลกไหม แปลกแหละ แปลกทุกวันนะครับ คือวันนี้เรามามา เอามาลองเล่นแบบแค่คอมนะอันนี้ผมเข้า Shadow Shadow Fight นะครับ อันนี้คือคอมที่ทำโทรศัพท์มันจะเอาอะไรมา ไอแอปนี้นะแบบนี้ ผมลองเล่นแบบนี้ดูนะครับ
Once I was a great, invincible warrior.
ผมข้ามไปเลยนะ
And no
โอเคข้ามไปเลย ไม่ต้องดูอะไรนั่นแหละทุกคนก็เคยเล่นเกมนี้อยู่แล้ว เกมกด ล็อกอิน ล็อกอินนะจำไป Shadow Fight สอง Shadow Fight สองแล้วก็ ยู ดี ปั๊บปั๊บปั๊บ เริ่มจากการปรับปุ่มก่อน อือฮึ ขวาเตะ ต่อยซ้ายไม่ต่อยมันเป็นปุ่มยิงเลย ปุ่มยิงไงปุ่มยิง แล้วก็ ใช้งานปรับมา แล้วก็เอา นี่มา โอเค นะ กดไม่ได้ นะ กดไม่ได้ อาจารย์ที่ครูกูเนี่ย หนูกดเอง กดไม่ไป what the fuck เดี๋ยวแป๊บนะ เอานี่ออกก่อน โอเคกดได้แล้ว รีบเลย รีบเอานี่ออกมาเลย ทันที ทันทีรีบแล้ว เดี๋ยว คีย์บอร์ดกูเดี๋ยวก่อน มึงอย่าเพิ่งรีบเลย ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้เริ่มมัน กูปรับปุ่มยัง นะครับ ขอปรับปุ่มก่อน โอเค ไม่กดอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูว่าไอ้ห่ากูโดนไล่ The fuck โอเควันนี้มาแปลกจริงๆนะแบบ ปั๊บ รู้แล้ว ออกไปไกลๆกูเลยเหี้ย เดินได้ละ มานี่ดิเหี้ยทำไว้วะฮะ ไปอืมอืมมานี่ดิ มาดิ วัดลิ้น แม่ทำอะไรก็ได้ เล่นในคอมเว้ย ไม่ใช่ในคอมในคอม ใส่คอมโบ ปัก โดนแล้ว เตะให้ ไป ถอยถอยถอย มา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  เตะใหม่ โอเควันนี้ก็จะอาจจะมาแปลกนิดนึงนะ สไตล์ในคอม ใช่มาสไตล์ในคอมอันนี้ก็จะมาแปลกนะครับ ก็จะแปลกๆนิดนึงนะร้านนะ ก็เล่นไม่เก่งนะ มาเดี๋ยวเลย เป๊ะ อืมอืมเตะหัว เตะไหม สู้คนเดียวสู้เก่งเดียวฮะ กดสกิลมั่ว เผื่อไปโดนปุ่มอะไร เตะหน้ามันยอดหน้า เกมนี้ไม่ได้เล่นนานนะครับเกมนี้ไม่ได้เล่น หลายปีแล้ว ให้ตั้งปุ่ม control ไว้กัน ขอตั้ง control ไว้กัน แป๊บนึงอาจารย์มึงรีบ ผมรีบสอนมึงอาจารย์ ขอตั้ง control ก่อน โอเค control เฮ้ยกดได้เลย ไปไป โอเคถ้าเรากดดู ลืมอัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่โทรมาเมื่อกี้ เอาไอ้เหี้ยกูไปกดแล้วเนี่ย คลิกขวา คิว คิวเตะมัน คิวกดคิวดูดิ มาดิมาดิมาดิ กิ้ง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 ไงวะมาดิกิ้ง กิ้งอืม ขวา อ๋อชนะแล้ว อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ชนะรอบแรก ศึกสงครามมันยังไม่จบเข้าไปไกลแล้วก็เตะยอดเปลือก กูเลยเลยจะกลายเป็นสลัดผักอยู่เนี่ย เข้าไปเตะเหมือน ตันสตัน หน้ากู หน้ากูกลายเป็นผักแล้วตอนนี้ ฟัน มา โดนถีบได้ไหมเนี่ย อืม เล่นเชิงเหรอกู เล่นชั้นเชิง พอ พอแล้ว คิว มาดิ คลิกขวา คลิกขวาดิเหี้ยเออนั่นแหละ ชนะอืมโดนคิดเข้าเข้าไปทีขี้แตกเข้าไปเลย อืม โดนคิดเข้าไปทีนึงขี้แตกเลยฮะใครโทรมาวะ ยี่มันก็ขึ้นไปดิ ล้างทั้งหมดโอเค วันนี้มาแปลกเว้ยวันนี้มาแปลกไม่ได้อัดในโทรศัพท์มาไปคอมแม่ง โน ไม่กูไม่อยากเสียตังค์ไม่ กูไม่เสียตังค์กับเหี้ยอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย ไม่อยากเสียตังค์กับไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ของขายเว้ย ไม่เอา เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยไหม เดาไปก่อน ใครอยากให้ผมใช้อันนี้คอมเมนต์คอมเมนต์เลยคอมเมนต์ ไปเถียงเอาคอมเมนต์มันจะให้กูใช้มีดหรือใช้เหี้ยเนี่ย เถียงกันใต้คอมเมนต์กันเลยนะสัตว์ กับไอเนี่ยกับไอเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ใช้เองเนี่ย ไป นี่กูมาแปลก มาแปลกมาก กด อันนี้ปุ่ม E อะ กูเปลี่ยนปุ่มมากี่รอบแล้วเนี่ย ในเมื่อที่กูไม่กูไปกดไอ E มากกว่าไม่ที่จะกด D ใช่ จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆฉะนั้น มา ไอ้เหี้ยกูเจอเหี้ยนี่อีกแล้ว กูจำมึงได้เลย เดือนที่แล้วที่เล่นอาใช้มีดแบบกูด้วยมาดิ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มาดิอี กูกลายเป็นผงแล้วตอนนี้ ผงโอวัลติน มาดิมาดิมา ก็มาดิรุ่น รุ่นสร้างตัวฮะรุ่นสร้างตัวมึง กูกดมุมมึง มาดิมาดิ ไปก็ ฟาดมึงฟาดมึงตายซะ ถือว่าในคอมมันก็เล่นง่ายอยู่นะแต่ผมกด control control เฮียกูกด control ไม่เป็นเฮียเลยเหรอวะ อืมคิดเข้าเออ เต็มหน้าเลย ฟันอย่างต่อเนื่องฟันอย่างต่อเนื่อง ฟันอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวฟันอย่างต่อเอามาดู E E กด E ดิ กูชอบหันไปมองตัว E นะ มาเดี๋ยวมาดิ ก็มาดิ E มากดคลิกขวา ไม่ใช่จะฟันน้องกันนะมาดิ อืม เตะแม่งกลางอากาศเนี่ย อู้เต็มไข่ ไอ้เหี้ยมึงทำไอ้สัตว์ มึงอีกฮะอย่าให้กูเจอมึงอีกรอบนะไอ้สัตว์จะจะกลายเป็นผงแน่นอน โดนสวนมาทีอ่ะไปกันไปกัน ก็ไม่ต้องแบบฟันแม่งชนะ เรื่องนี้ชนะนะครับแต่รอบก่อนหน้านี้ผมลืมอัดหรืออัดวะ ไม่อัดเมื่อกี้ไหมไปดูไปดู ไปเถียงกันใต้คอมเมนต์ในเรื่องเฮียเนี่ยไออาวุธเนี่ย ไปเถียงกันเอานะสองอันเนี่ยไปเถียงกันเอาว่าจะให้กูใช้ใช้อันไหนอะ สองอันเนี้ยไปเถียงกันเอาเองนะ เถียงกันใต้คอมเมนต์เลยสัตว์ ลงหมดลงอยู่ แล้วก่อนเนี่ย กูไม่เรียนรู้เฮียอะไรมึงหรอก นอกจากไอ้นี่มันมีอย่างอื่นไหม นอกจากไอ้พวกเนี้ย ไม่มี มีแบบพวกชุดเกราะมีอะไรพวกนี้ไหมไหนชุดเกราะ ไหนชุดไม่ใช่ อ้อมันมีข้างล่างมาเดี๋ยวไปกดอันนี้ดิ โอเคมีชุดเกราะด้วยนี่ไงชุดเกราะ โอเคเดี๋ยวซื้อชุดเกราะนี้ไปก่อน บายเลยซื้อ หมวก ไม่ควรซื้อไหมอันนี้ควรซื้อครับมันบัง damage ไปซื้อละ ไปไปเล่นต่อ ไอเรื่องสนับมือกับมีดอะจะให้กูใช้อะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวมืออะไรไอ้รุ่นดิ ไอ้ไอ้รุ่นเป็นเหล็กไอ้สัส เหล็กมึงโดนดาบฟันหน้าให้ไอ้เหี้ย มาดิมาดิมา มาดิโอ้เต็มหน้า ฟันแม่ง แค่ญี่ปุ่นหรือจีนก็ไม่รู้นะข้างหลังเนี่ยฉากมันญี่ปุ่นเลย เออเชียร์แมงดูดูสกัดไป มาถอย เต็มหน้าอี อีอู้เต็มขากูเลย กระเด็นเลยมาดิมาดิ เมาส์สองเป๊ะเอาไปดู เฮ้ยมีประสิทธิภาพเหมือนกันนี่หว่า เหล็กเหรอฮะมึงเป็นเหล็กเหรอ เหล็กมึงก็โดนกูเตะได้เหมือนกันมา มาเตะนี่ กิ้งหลังกิ้งเข้าไปข้างหลัง มึงกิ้งเข้าไปข้างหลังเด้ เออนั่นแหละเออ มึงก็ไปฟันฟันมึงก็ฟันให้โดนดีเวท เฮียร่อนโหนะ ดูกูฟันสองทีมันจะตายเหรอฮะ กูเตะยอดหน้าไปดิ ตอนนี้กูปวดแขนใหม่ เล่นนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบตานี้ก็ ลองใช้เมาส์ดิลองใช้เมาส์ เมาส์เล่นโคตรยากเลยกดแบบเดิมเลยเดี๋ยว กดกดเมาส์สองเมาส์สอง เดี๋ยวอีอ้ว โดนเสยไข่กูเต็มเต็ม อีวีน อัดเป็นไงเนี่ยสิบเจ็ดเอ้ย เดี๋ยวรอสิบสามนาทีครึ่งเดี๋ยวค่อยปล่อยคลิปเลยกัน โอ้แม่งเต็มไข่กูเลย มาดิสัส มาดิอู้ตัวแม่งเตะกูซ้ำเลย ว้ากูจะตายเลยเนี่ย มึงดูกูซัดไข่เข้าไป กูจะฟันไข่มึงให้มาดิ อุ้ยอะไรกูจะตายวะกูจะตาย ช่วยกูด้วย เชี่ยกูจะตายถอยถอยถอย ถอยถอย กดมั่วแล้ว พี่ชากดมั่วแล้วทีนี้กดมั่วแล้วกดมั่วแล้วไอ้กดมั่วก็อย่างนี้ E E เมาส์สอง E กดเมาส์สอง E แล้วกดเมาส์สอง E แล้วก็กดเมาส์สอง ก็ E E กูกด E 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 ไปเรื่อยๆเตะใหม่เตะใหม่ไม่เตะใหม่ ก็มาเลย ก็มาดิฮะเออ กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยกูจะกลายเป็นเศษเอาไอ้เหี้ยกูกดแคปล็อกมาแม่ง จะกลายเป็นเศษแล้วตอนนี้ เออ เออดิ เออเออเออเหี้ยอ่า ยังโดนระยำโอ้เออเหี้ยเอ้ยโหดเหมือนกันเนี่ย หมดเวลาเหี้ยกูแพ้ ตัด มารอบสาม มึงก็มามึงก็มาดิฮะ รอรอมาเข้ามาเข้ามา รอมาเข้ามาลองเข้ามา เข้ามาผู้กด E กดโอ้กูโดนเสียไข่แล้ว ฟาดเต็มกระบาลไม่ต้องตายฮะ เชิงกดมั่วเชิงกดมั่วเชิงกดมั่ว ก็มาฮะ กดมั่วแล้วกูกดมั่วแล้ว มาดิมาดิ อืมทุ่มแม่งนะสิ กูต้องเสียคะแนนหนึ่งให้มึงเนี่ย ก็มาดิฮะก็มาก็มาดิ ก็มาก็เตะ มีชั้นเชิงกัน มีชั้น มีชั้นเชิงมีชั้นเชิงแต่ตอนนี้กูขอข้ามก่อน จบตานี้เออนั่นแหละ ชนะได้ไงต่อ แล้วกูว่าตัดจบไง